สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆจะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยน้องอันพารวย กับพ่อเกียรตินะครับ พ่อเกียรติเพิ่นก็ซื้อสลากกินแบ่งไปหลายใบแล้วนะครับเพิ่นก็มีความมั่นใจในงวดนี้นะครับ เพิ่นสิซื้อไว้ตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ สิได้จะได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อเกตนะคะ พ่อเกตงวดที่ผ่านมาบ่เข้านะคะเพิ่นเว้นมาแล้วงวดหนึ่งเพิ่นมั่นใจว่างวดนี้น่าจะเข้านะคะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วฝันว่าได้ขี่ช้างมั่นใจว่าเลขน่าจะเข้านะคะเป็นตัวใดที่ซื้อลอตเตอรี่หลายก็มู่นะคะไปชมนำกันเลยค่ะ พ่อใหญ่บ่เว้าหลายยายห้างพ่อใหญ่ว่านี่พ่อใหญ่ซื้อแล้ว
คือคือยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดใบไปหรอ สอง
ซื้อซื้อสองสี่ยี่สิบเอ็ดใบ
อืม
ว้ายวันเกิดข่อยตัวนั้นสองสี่
เนี่ย
พ่อใหญ่ซื้อสอง
ประมาณสิบเอ็ด
สองสี่แล้วฝันดีบ่
ฝันดีอยู่วันว่าได้ขี่ช้างไหม
ป๊าดสุดยอดเลยเด้นั่นน่ะ
วันว่าได้ขี่ช้างเขาบอกขี่โต ตัวน้อยบ่ขี่
ขี่ตัวใหญ่เลย
ขี่ตัวใหญ่
บ่ซื้อสองสี่ติละบัด
เอา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่อายุเท่าใด
อายุอายุก็แปดสิบพอดีเนาะ
แปดสิบถ้วนสี่สิบสี่ใบ
เจ็ดสองที่ครับ สิบสี่ใบ เจ็ดสามสิบแปดใบ
อืม
ศูนย์แปด สี่ใบอย่างนี้เจ็ดแปดก็มีสามใบอย่างนี้เจ็ดเก้าก็สองใบ
อืม
วิ่งทุกที่ก็แปดใบศูนย์เจ็ดก็เจ็ดใบ
อืม ป๊าดสิบผู้
สองที่ยี่สิบเอ็ดใบ มันมันร้อยกว่าใบเดี๋ยวนี้อยู่นี่
ร้อยกว่าใบแต่ว่าโตที่หนักที่สุดคือสองสี่ได้ยี่สิบกว่าใบ
เออมัน มันบ่ฝันอะไรสิทำนี่
อันฝันว่าตะกี้สร้างพ่อใหญ่ฝันตั้งเมื่อใด
ฝันขึ้นวัด
เอ้าพ่อใหญ่
ชื่อเลข
ซื้อเลขไว้
สองที่นี่ล่ะ
ซื้อเลขสองสี่แล้วฝันว่าได้ขี่ช้าง
เออ
ขี่มาไสขี่มาเฮียนนี่บ่
กะกี้มาจักกี้ใส่เขาเจ้าผ้าเป็น ยังล่ะแต่ว่า
คนอื่นได้ขี่นำบ่
เฮ้ยคนอื่นบ่ได้กี้ แต่ว่าเขาก็กี้อยู่ตัวหนึ่งมันล่ะ
อืม
ปันกันกี้
พ่อใหญ่ขี่ผู้เดียว
กี้ผู้เดียว
ตีจังใดหนอสร้างกับเก่าพ่อใหญ่กับบ่เก่าแต่พ่อใหญ่เฒ่าแล้วนะ
เอาเตียอายุกับแปดสิบพอดีเลย
พ่อใหญ่แปดสิบกับว่าแม่นเก้าแปดศูนย์บ่
เออ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อายุแปดสิบสร้างกับเก้าก็สิบ่
แปดสิบ ยังว่าซื้อ
สิบ่เก้าแปดศูนย์บ่ค่ะ
ว่าซื้อแปดศูนย์ยี่สิบสามใบเนี่ยเนาะ
โอ้ ฮะ
แปดศูนย์สิบสามใบ
โอ้แปดศูนย์ซื้อสิบสามใบอ๋อสรุปว่าตัวที่หนักที่สุดคือแปดศูนย์กับสองสี่สองสี่ยี่สิบเอ็ดใบแปดศูนย์สิบสามใบ
ก็เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สิบสี่ใบกันเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์สิบสี่ใบ
ตัวนักมีเท่านั้น
อ่าใกล้สิ โตหนักมีแปดศูนย์เจ็ดศูนย์กับสองสี่มันว่าพ่อใหญ่
เจ็ดสองเจ็ดสามอะไรนี่ละ
อ๋อเจ็ดสองเจ็ดสามเอาเพิ่มมาสี่
ตัวละสิบกว่าใบมีเท่านี้สี่ตัว
<laughs> เอาพี่น้องเอาสองสี่กับแปดศูนย์กับเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามเอาแค่หาคู่เนาะพ่อใหญ่เนาะเอาแค่หาคู่เนาะ
ตัวละ เออเออเออ เออ ตัวละสิบกว่าใบ
มีสองสี่มีแปดศูนย์มีเจ็ดศูนย์มีเจ็ดสองเจ็ดสาม มีตาลอตเตอรี่ล้วนๆ
ที่ที่ต้นลอตเตอรี่อะไร
เอก มีตาลอตเตอรี่ล้วนๆเอกชนนี่ไปสนับสนุนมือสุดท้ายบอกพ่อใหญ่ <laughs> เข้าใจอยังได้เนาะเอกชนนี่ <laughs> อ๋อ
ต้นใต้ดินเนาะ
ซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าได้ขี่ช้างโอ้ยบ่แม่นพ่อใหญ่สิถึงรางวัลใหญ่บ่
แต่ว่าจะใน
คือรางวัลใหญ่ให้โนนมาทายถ้ำเนี่ยเด้อ
ผู้ใดบอกฟังก็ว่าอ๋อมันบ่ถือรางวัลใหญ่ถือว่าเอา
กะหันเรา
ถือก็ถือตัวแล้ว
ตั้งแต่เฮ็ดบุญกฐินมานี่บ่ทันถึกสองงวดแม่นบ่พ่อใหญ่
บอกมาเดียว
เอางวดเดียวเว้นงวดเดียว
อ่า อ่า มันถือปั๊บไปอยู่
แต่เก่าพ่อใหญ่เว้นน่ะสิถึกเด้อเนาะแม่นบ่
ถือเลย
คันเว้นนี่ถึกเลย
ปีกายก็เว้นอยู่ดิปีกายเว้นงวดหนึ่งคือกันนี่ดิล่ะเอา
หึ อืม
คือปีกายนี่แหละว่าอยู่
อ๋อคันเว้นงวดนึงแล้วสิเข้าแม่นบ่ค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่ยังอ่อนๆแน่นี่เพิ่นที่หลายนี่
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวสิสรุปตอนท้ายนะคะเพราะว่านนทิยาบ่ได้เอาขากล่องมาบ่คิดว่าสิพ้อพ่อใหญ่อยู่เรือนนะคะ สรุปตัวที่เพิ่นซื้อมีแปดศูนย์มีสองสี่มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสาม เอาเลขติดไม่หยังสับพ่อใหญ่
ที่นี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด
ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดวนเอาอยู่ในนี่ อันเลขอันสองสี่นี่เอาสองมาประกบซื่อๆมันบ่
เออก็สองมาบอกผมไปคือ ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด โดยมากก็อยู่ใต้ที่รับทิพย์นี่ละ
คันสองสี่อยู่อัน แถวนี้เอาไว้หมดแล้วมันบ่บ่มีแล้วมันบ่แถวอัน
บ่มีหรอก
แถวอำเภอบ้านเม็กนี่พ่อใหญ่ซื้อเบิดแล้ว
เออบ่มีกับเจ็ดหนึ่งเด้อบ่
บ่มีค่ะเจ็ด
หาซื้อบ่ได้
เจ็ดหนึ่งบ่ได้เลขดัง
ไปไปหนองคายมันนะครับประชาธิปไตยคือเก่าเอา
อื
เลขเจ็ดหนึ่งมันมีอะไรไงนี่กันบอกคือบ่มี
ม อืม
พอเขาพายมาใช้เจ็ดหนึ่งมาไหนกันล่ะโอ้ยบ่มีหรอกไปไงมันเอา
มันดังทั่วไทยไหมพ่อใหญ่ซื้อบ่ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดซื้อบ่ได้
คือใต้ดินนั่นนะ
จะอ๋อสรุปว่าพ่อใหญ่ซื้อเลขไว้ ตัวที่หนักที่สุดคือสองสี่นะคะสองสี่กับแปดศูนย์ มีสองสี่มีแปดศูนย์มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามซื้อไว้แล้วฝันว่าได้ขี่ช้าง คิดว่าพ่อใหญ่น่าจะถือรางวัลใหญ่นะคะพอถือรางวัลใหญ่อาจจะถือรางวัลใดรางวัลหนึ่งคิดว่าพ่อใหญ่น่าจะโชคดีนะคะ พ่อใหญ่เพิ่นว่าฝันดีฝันดีนะคะหรือพ่อแม่พี่น้องสิตีเป็นเป็นอันนั้นค่ะพ่อใหญ่เพิ่นอายุแปดสิบปี
สูตรหกสามมันคือกันสูตร มันออกลางหกสามนี่ครับฝันดีจริงๆอ่ะ
จ้า ฝันดีแบบนี้บ่
ฝันดีว่ามันฝันมันคือกันดอกแต่ว่า ฝันว่าได้ปูได้ปลานะ
ที่ได้งวดหกสามหลายๆแม่นบ่
เออหกสามเนี่ยหาสิบเจ็ดใบ
ห้าสิบเจ็ดใบที่ฝันแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
อืม อืม
อ๋อ
ซื้อไว้แล้วจังขึ้นนี่ซื้อซื้อไว้แล้วต้องมานี่รอมากมาแล้วมันฝันว่าได้ปูได้ปลาเนี่ย
อื
เก็บปลาเก็บหยังมา
ม
มันเลยถือนะ
จ้าอันนี้ซื้อมาแล้วฝันว่าได้ขี่ช้างพ่อใหญ่ก็เลยซื้ออายุเจ้าของน้ำอายุแปดสิบปี
ที่สาม เออ
อ๋อคันตีไปเลขสามตัวก็สิบ่เก้าแปดศูนย์บอกพ่อใหญ่
ยังว่าอยู่ว่าท่าน
เนาะสร้างเป็นเก้าเนาะ
เข้าแปดศูนย์ก็
แต่ว่าพ่อใหญ่ซื้อแต่สองตัวสามตัวบ้านซื้อ อาจจะเป็นเก้าแปดศูนย์ให้พิจารณาเด้อค่ะ
คือลอตเตอรี่นี่ละ
ความที่สุดคือสองสี่นะคะเดี๋ยวนนทิยาจิตสรุปใส่กระดาษให้นะคะอ้าวพ่อใหญ่ขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆเด้อให้พ่อใหญ่ถือรางวัลใหญ่เด้อค่ะ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อ เขียนซื้อไว้ใจเย็นๆเขียนซื้อติดข้างหลังไว้ว่าพ่อใหญ่เขียนซื้อเขียนนามสกุลไว้แม่นบ่ล่ะสินอนหลับบ่ล่ะถือรางวัลที่หนึ่ง
เมื่อ เมื่อสุดท้ายถือ สุดท้ายก็เขียนจนว่าเป็นสมองจังหวะ
เขียนซื้อไว้ใจเย็นๆพ่อใหญ่รางวัลที่หนึ่งมันบ่ได้เอาอยู่นี่เด้อมันได้ขึ้นเครื่องบินไปเอาคุณในกรุงเทพฯพุ่นเด้อ พ่อใหญ่บ่ได้เอาแถวธนาคารนี่เด้อรางวัลที่หนึ่ง
บ่ใส่ก็ได้ที่เขาไปเอาใส่ก็ได้ที่เขา
กูแล้วขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพพุ่นแล้ว
นี่ละฝันดี
ตอนตอนซื้อตัวสองซี่มันว่าพ่อใหญ่ฝันดีที่แรกซื้อสองซี่ก้อนหมู่มันบ่ค่ะ
เออ บอก ก็คือของที่ฟันมือคือศูนย์
ซื้อศูนย์หยังมาฝันว่าได้ขี่ช้าง
คือสองที่นี่ล่ะนี่นี่นี่ซุ้มนี่
อ๋อซื้อสองซี่มาแล้วฝันว่าได้ขี่ช้าง
นี่ซุ้มนี่เรียกว่าไฟแยกไฟซุ้มฝันดี
อ๋อใส่ซุ่มใดซื้อมาแล้วได้ขี่ช้างมา เอฟ ซี เพิ่งน้ำแน่ฮะเพิ่นไปหาได้
นี่นี่นี่
เอาพี่น้อง แม่นนทิยาจังได๋สิแคบเปิดอ๋อ มีสองสี่มีแปดศูนย์มีศูนย์สี่ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่ช้าง โตที่ร้ายที่สุดคือสองสี่ได้ยี่สิบเอ็ดใบรองลงมาก็คือแปดศูนย์ กับศูนย์สี่นี่หน่อยก็มูได้สองใบ อืมให้ เอฟ ซี โชคหมานนำพ่อใหญ่เด้อค่ะให้พ่อใหญ่ได้ขี่ช้างถือรางวัลใหญ่อีหลีเด้อให้หลานได้มาถ่ายทำเด้อค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อใหญ่เกตนะครับ เพิ่นขายมาแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อใหญ่เกตซื้อไว้แล้วยี่สิบเอ็ดใบ ฝันว่าได้ขี่ช้างใหญ่ งวดนี้มั่นใจ วันที่สิบหกธันวาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็ซื้อเลขไว้นะครับสลากกินแบ่งนะครับ สองสี่นะครับตัวนี้หลายคนโมนะครับยี่สิบเอ็ดใบนะครับ แล้วก็แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ มีเท่านี้นะครับ ที่เพิ่นให้ลงมานะครับเพราะว่า มั่นใจนะครับในวันนี้นะครับไปครับเบอร์ล่างนะครับ หวังว่า เอฟ ซี แต่ว่าคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับเป็นแนวทางสื่อสารแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ